สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือช่องหลาดนะคะ
ไปหาไม่หิวเหรอ
กำลังจะไปเกาะยาวน้อยนะคะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ครับ
เขาจะไปหาบังเหรอ
ไป
ป๊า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 
ไปไปขึ้นเรือกัน
ไปขึ้นเรือ
ป๊าป๊าบังกับบังกับตัวตอนปีเท่าไหร่อ่ะ
ไปเรือ ครับ
เต็งพูดก็ได้
นัดไปเที่ยวไหนวันนี้
พัดไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวเกาะยาวน้อย
โอเค
โอ้ย
นี่วิวสวยครับวันนี้อากาศดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเรือ
ยังด้วย ยังด้วยปะ
ฮะ
เรียนเองอยู่นะ เรียนอยู่ นี่ เรียนเองอยู่นะ พอแล้ว
นะ
ป๊าป๊าลบเรียกเอง เอง
เอาเต็งนั่งกับเอ็กซ์ต้าหน่อย แต่ถ่ายรูปได้ด้วยนะ เอ้ยบรรยากาศ
เออมัน
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง ท่าเรือที่เกาะยาวน้อยแล้วนะคะ ใช้เวลานั่งเรือจากเกาะยาวใหญ่ไปเกาะยาวน้อยประมาณสามนาทีนะคะ ส่วนค่าเรือก็ ถ้ามาหลายคนก็คนละยี่สิบบาท แต่ถ้ามาคนเดียวก็สามารถเหมาลำได้นะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงท่าเรือท่ามะเนาะที่เกาะยาวน้อยแล้วนะคะ วันนี้บรรยากาศดีนะคะ ท้องฟ้าเปิดดีค่ะ ถึงเกาะยาวน้อยแล้วจ้า
เดี๋ยว ต้องถามบัง มีมีมีแล้วค่ะ รอด้วยนะ รอด้วยนะ เอาไป ไปดูนกเงือกไป เลยค่ะ
อยู่เลยครับสองแถว
เลย
โอเค อ๋ออันนี้อยู่ไหนแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ ตอนนี้เราอยู่เกาะยาวน้อยแล้วนะคะ กำลังนั่งเรือไอ้นั่งรถไป เอาอะไรครับลูก
อ่าที่บริเวณท่าเรือนะครับก็จะมีรถบริการนะครับเช่ารถมอเตอร์ไซค์หรือว่า รถสองแถวนะครับเหมาเที่ยวรอบเกาะก็ได้หรือว่าจะให้ส่งที่ไหนก็ได้
นั่นนามสกุลเดียวกับอีฟานเลยครับ ใช่ เอานั่งให้เรียบร้อยดิลูก เอา อ๋อ
เอออันนี้นั่งสองแถวนะครับมีรถบริการ ทะเล โอเคอันนี้ท่าเรือมันเนาะนะครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ส้มตำไก่ย่าง น้ำผึ้งนะใช่ไหมอืมที่เกาะยาวน้อยนะคะ บรรยากาศก็ ร้านก็จะอยู่ริมทะเล บรรยากาศดี
อยู่ที่ป่าทราย
ตอนนี้อยู่อยู่ที่ป่าทรายอันนี้พูดเองก็ได้ไม่เป็นไร
อยู่ที่หาดป่าทรายนะครับ
นี่บรรยากาศร้าน
บรรยากาศร้านนะครับ ไก่ย่างน้ำผึ้งคนเกาะยาวนะครับอยู่ที่หาดป่าทราย นะครับอาหารมีหลากหลายชนิดนะครับอาหารตามสั่งก็มี ส้มตำไก่ย่าง ข้าวเหนียวลาบ ลูกลิง บริเวณนี้หาดป่าทรายนะครับ หัวใจพญานาคนะครับก็สามารถมองดูได้นะครับจากอีกจุดนะครับไม่ใช่ไม่ใช่จุดตรงนี้ นะครับเป็น เรือของ ชาวบ้านนะครับชาวประมง ก็มีเรือนำเที่ยว มีแคนูให้เช่า
สถานที่ต่อไปนะคะ เราจะไปที่ลานริมเล เกาะยาวน้อยนะคะ ทางเข้าก็จะมีร้านอาหารประดู่ซีฟู้ดนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารร้านแรกในเกาะยาวน้อยเลยนะคะ รู้สึกว่าเด็กจะตื่นเต้นมากเลยนะคะ เด็กตื่นเต้นที่ได้เที่ยวเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ลานริมเลนะเกาะยาวน้อยนะคะ บรรยากาศร้านนะคะ
ใช่เป็นลานลานริมเล
แล้วมันมีไม้มันตกไปเจ็บนะ ถ้ามีไม้มันตกไป
มีรากไม้
อันนี้มันสด อันนี้มันจะมี
อันนี้อยู่ที่สะพานนะครับที่ร้าน ประดู่ซีฟู้ดแล้วก็ร้าน ลานริมเล เป็นสะพานชาวประมงนะครับชาวบ้านชาวบ้าน
ที่นี่อะไร ที่นี่คือต้นไม้ ต้นสนเดี๋ยวเขาไปตามก็ได้ อันนี้ ป่าชายเลนด้วย อันนี้เป็นทุ่งนาที่เกาะยาวน้อยนะคะ กว้างมาก
เรามาต่อกันที่โรงนาคาเฟ่นะคะ
ไปเลย อ๋อไปขึ้นหอคอยกัน เอาไป
ต้องปิดประตู
มาถ่ายวิดีโออยู่ครับ
เดี๋ยวลูกจะทำ
พอถ่ายเอง
อืม
ลูกจะทำ
พอถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
มาลูกตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปไหน
ฮะทำ ตะแปมร้อยด้วย
เอาไปประคอง
ปิดประตูไว้ให้มัน
ไม่ต้องปิดครับ
อันนี้กินมาตึงโจเล่มเสียม
เขาอ่อนไหมลูก
โอเค
อันนี้ตรงนี้มุมนี้เราเคยถ่ายสวย
ฟาดคอไหมลูก ใจจะหาย
แต่ว่าทุกทีเลย
จับหายใจด้วยนะ
แล้วทำไมจะไม่บอกอะว่าตัวเองกลัว
โอ้โห
ถ้าเกิดว่า
ไม่จับหัวใจเลยอ่ะตอนนี้เต้นตึบตึบตึบ
ถ้าเกิดว่า
ไหนลูกดูหน่อยเป็นไงบ้าง
เอาพอก่อน
เป็นไงบ้างลูก
ไหนอธิบายให้พ่อฟังหน่อยโอเคไหม
เหนื่อยไหม คือสวยแต่ว่าเสียว
โอเค ไม่แม่ว่าสีเขียวเขาทำ
อ่าเดินไปด้วยความระมัดระวังนะ ตอนนี้เรากำลังเดินลงจากหอคอยลงน้ำคาเฟ่ ชันนะครับแต่ก็ข้างบนสวยไหมลูก สวย
พอถ่ายคลิปหรอ
ครับเดินเลยลูกเดินเลยจับสองข้างเหมือนเมื่อกี้
ตกใจ
อ่านั่นแหละ ช้าๆไม่ต้องรีบ เด็กๆก็มาได้ใช่ไหมครับเด็กๆก็เดินได้
ไปหมด
ลูกครับลูก
ตรงนี้ใช่ไหมตลาด ตลาด ภาพ ว่าอันนี้ โอเค เห็นไหม ไม่ออกนะ จะเห็นว่า นี่บรรยากาศ
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับไปเกาะยาวใหญ่แล้วนะคะ
เอาวิดีโอ
ถึงท่าเรือช่องลาดที่เกาะยาวใหญ่แล้วนะคะ กลับบ้านกัน